ทายจังหวัดที่หายไปครับ
สตูล
สตูลนะ กระบี่ครับผมผิดครับ ต่อไป
โอ้ ยโสธร
ยโสธรเลยสีเขียวนี่
ใช่
ชัวร์
ไม่ชัวร์
มหาสารคามครับผมผิดครับ
แยกพิษณุโลก นครสวรรค์ นครสวรรค์นี่แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนนะ อยู่นี้นะ
ใช่
พิจิตรครับผม
ตกลงคือ
คนพิจิตรใช่ไหม
ใช่ กาฬสินธุ์ ยโสธร อำนาจเจริญ ถ้าคุณหลงในอำนาจ
คุณจะไม่มีวันไปถึง
เลย
เลย เลยนะ
เลย
มุกดาหารครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
ลำปาง แพร่ นี่เชียงใหม่
เชียงใหม่เลยสีเขียวเนี่ย
ขอสักคะแนนแล้วกัน
สักคะแนนหนึ่งนะ
เอ้ย เอา
พะเยาครับผม 0 คะแนน